เห็นไหมดกอลังค่ะ อยู่นี่บ้านฝรั่งกันกระปลูกเกือบ เรียกว่าเกือบทุกบ้านจ้ะ พ่อๆกันก็บอกบอนสมแหละปลูกกันเยอะ เป็นแบบ ผลไม้คู่บ้าน
กูบ้านกูบ้าน
คู่บ้านคู่เมืองดูเฮีย เก็บราสเบอร์รี่จ้ะ นี่ราสเบอร์รี่สวน ลูกแบบว่าสวยๆอลังอลัง
ฮัลโหล ออกมาแล้วเหรอ
เห็นไหม
อ๋อเหรออ๋อก็นึกว่าอยู่นี่เห็นประประตูอันทรเปิด
ประตูอันตอนเฉยๆ
โอเคโอเค จะไปตีกอล์ฟกับเขาเหรอจ้า โอเค อ่าโอเค จ้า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 ขอบคุณจ้า เดี๋ยวไปคุยกันจ้าจ้า ท้องร้อง
ท้องคนบางคนร้องจอกจอก น่า เนี่ยดกดกดก
แต่ปีนี้ลูกมันเล็กนะปกติมันใหญ่
อืม เก็บสวนบ้านคนอื่นครับ เก็บกันอย่างเมามันนี่เก็บสวนบ้านคนอื่นครับ
นั่งเก็บแล้วเห็นไหม เข่าละ
ประมาณนี้แหละ เห็นไหมดกอลังค่ะ อยู่นี่บ้านฝรั่งกันกระปลูกเกือบ เรียกว่าเกือบทุกบ้านจ้ะ พ่อๆกันก็บอกบอนสมแหละปลูกกันเยอะ เป็นแบบ ผลไม้คู่บ้าน
กูบ้านกูบ้าน
คู่บ้านคู่เมืองดูเฮีย เสบนัวเอา ต้อง ราสเบอร์รี่บ้านคนอื่น แสบนัว หวานมาก
โอ้ทองลองดีเลย
หิวดิ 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 อลังมาก เดียงเดียงอลังอลัง พวงละสิบละเศร้า เออเพื่อก่อน เออ เยอะเยอะ เดเดเด โอ้ย ไปกลับบ้านแล้วไปกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว มือบักไง เก็บ ปวดพวกบักโมกแต่มันมันจะ วันซ่อนบักบลูเบอร์รี่กับพ่อกันเฮ็ดกะหลายมือนี่ปวดโพ่ แต่ว่าได้เลือกกลับบ้านกันแล้วล่ะ
เห็ดกะลายเห็ดกะลาย
โอ้ยบักราสเบอรี่ อืม บ้านมูค่ะสุกแล้ว บ้านน้องเก๋คนสวยค่ะ ดู เยอะมากอ่ะ สุดยอดมาก อลังมาก อันนี้ไม่ฉ่ำมากไม่เอา นะมู ราสเบอรี่จ้า ราสเบอรี่บ้านจ้ะหน่วยบักไงหน่วยมันไง กินแบบเต็มปากเต็มคำ อืม หวานมาก สุดยอด มันได้ผูกไว้ บ้านเขาก็ซ่า ซ่าไปทั่ว เก็บบักราเบอรี่บ้านเขากินเสย หวาน หวานหวาน เก็บใส่ปากอย่างเดียวค่ะ เรียวเรียว